เฮ้ยบักเสียไรมึงเอามา1,000เด้
ผบตำรวจเอ้ยผบหมอเอา
มึงเอาตังค์มา1,000เด้
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์กูตบให้หายแก่นะไอ้เหี้ยนี่
เอ้ากูเปลี่ยน
เหี้ยอะไร
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
คุยอะไรมึงเป็นคุยอะไร
กูเปลี่ยนคนเก็บซวยของแก่งมาเฮ้ยของแก่ง
อ่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบให้หายเมาเลยมึงเมามากเหรอไอ้เหี้ยเมา
กูว่าเลยเมา
ไอ้เหี้ยกระจอก
เอาแล้วมึงเป็นไรไรสัตว์มึงมาบ้าไปสัตว์กูไม่ต้องลงมาไอ้เหี้ยมึงต้องการอะไรกูขอแค่ขอตังค์
เป็นไรเป็นไรมึงบ้าเหรอมึงบ้าเหรอ
เอากูแค่ขอตังค์แค่เขาอยากเป็นพันธมิตรกับ
เมื่อวานไอ้เหี้ยเนี่ยมันเอาเพลงหมอลำดับ skill ปากว่ะไอ้คำ
เฮ้ยจุกน้องอย่าว่าจังซั่น
มึงนี่ดิมึงนี่ดิ
โตกับไอ้ก็ยังเปลี่ยนอันนี้กันอยู่
เหี้ยแก่ไม่ได้มึงอ่ะ
โอ้ยโทษครับพอดีตั้งใจ
ไอ้เมา
มันจังได มาไว้จังไดใช่ล่ะขออนุญาตนอนเตียงแป๊บนึงมานี่คุยกันค่าเตียงเลยมาไว้จังไดน้อง
เป็นเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะมึงเป็นเหี้ยอะไร
เอาแล้วมึงเป็นหยังล่ะแล้วมึงเป็นหยังล่ะครับ
เหี้ยอะไร
มึงว่าเอามึงใส่เดียวก็กูว่ากูได้เบิดเอาเตียงเอาเตียงเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย นี่ในโรงพยาบาลมึงให้เกียรติสถานที่เรื่องนึงได้ไหมล่ะไอ้ซ่า เราไม่ได้เจอหรอกสัตว์มึงไม่ได้กูก็บังความไม่ได้หรอกเขากูจริงๆกูเก่งมากกูก็ได้ก็อะไรมึงตัวแล้วมึงก็มาหลดคือนี้มึงจะมาทำกูก็ได้จับตัวกูตีมึงตายกันเลยสัตว์กูลูกกูเดียวกูนี่มึงใส่ตะไลกูเอาแล้วมึงตีกูอะไรมึงใจบ่รางวัลพิษเอาเราจะได้ตีกูอะไรได้บ่ล่ะมึงเอาบ่ล่ะเฮ้ยเกิดไปว่าเฮ้ยได้บ่เอามึงสนใจบ่มึงมันไหนมึงมันไหนมึงมันไหนตีกูอยู่บ้านนะบ่
กูระดับ skill ปากคาโรงพยาบาลว่ะเพื่อน
เอาบ่ล่ะเอา
ระดับ skill ปากคาโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
มึงเอาที่ล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่นะครับ
เอาที่ล่ะครับกูใส่เสื้อเป็นลูกไซส์พวกกูใส่ได้ทุกตัวครับน้องเฮ้ย
เหี้ยแก่แล้วเป็นเหี้ย
มึงก็ลงไม่โดนเผาอะไรได้โง่
เป็นยังครับกูลำพาครับกูตายได้กูมันนอนกูมาเปื่อยครับยังไหนล่ะครับ
มึงโดนฝังอ่ะมึงโดนกูเตะหน้าก่อนฝังอ่ะไอ้สัตว์ฝังมึงในทรายแล้วกูเตะหน้ามึงรัว
กูตายแล้วศพกูกระเด้งไม่เตะปากมึงตายได้ครับแค่นั้นแหละน้อง
ๆยังโง่
ไอ้บ่อยากสิเว้า
นะลูฟี่นะลูฟี่อย่าใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องดึงคอเสียพี่ไว้น้อง
ใจเย็นนะ
เหี้ยเดี๋ยวกูตบไปผมแม่งสั้นเลยเจ๊มึงเอามาได้ไอ้สัตว์
เอากูเดี๋ยวกูตบบวกรุดก็ได้ได้ละ
กูขอถอนงอกมึงได้ปะเหี้ย
นี่อยู่ในอยู่คิ้วอยู่ในอากาศหิมะไปเหมือนเหี้ยรังแค
บ่ได้รังแคครับน้องพอดีไอ้คิดว่าแบบว่าไอ้ประหยัดไอ้บ่อยากใส่ไอ้เป็นศิษย์พระบิดาครับน้อง
เหี้ยเสี่ยวอี้มึงอ่ะ
เอ้าเสี่ยวอี้มึงยังล่ะมึงเดี๋ยวเบิ่งจากหน้ามึงเดี๋ยวอ๋อพ่อหนุ่มคนนี้หนวดจิ้มยิ้มยากนี่นั่นทรงติ๋มนะมึงเนี่ยเฮ้ยอยากโดนเบิก
มึงไม่ติ๋ม
มั้ง
เออไม่ติ๋มเลยมั้งไอ้เหี้ย
มันคนละเบอร์น้องบ่อยากมีเรื่องเจ็บตัวยังมาซากับแกงไอ้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเกินปุยมุ้ยเฮ้ยมันทั้งโรงพยาบาลนั่นนี่หมอครับหมอครับหมอมาค่านี่มันถีบผมค่าโรงพยาบาลครับเฮ้ย
มันเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมึงเป็นยังไงเฮ้ยมึงใส่เดียวกับกูว่ามึงไปต่อยกับกูหนาโรงพยาบาลมาบอกหมอกเฮ้ย บอกหมอจิ้ม สนใจครับไอ้หนาโรงพยาบาลมาน้องไอ้ให้ได้เบิดล่ะไอ้แค่อยากมาประกาศสักดาว่าแกงต้มยำกุ้งของไอ้
เลขอะไรเลขอะไรมึงเลขอะไรวะ
กูบอก
อะไรเออเลขอะไร
เลข 22
ไปไหนก็ไปไปมึงอะไป
เฮ้ยเห็นว่าต้องโอนตังค์ให้กูบ่ต้องเอาเฮ้ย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 
มึงโอนค่าแต่งศพให้มันดิโอนค่าแต่งศพให้มันไปแดกเหล้าไป โอนค่าแต่งศพมันดิ
เหี้ยไปไหนก็ไปไปเหี้ย
หมอครับผมถือแกงตายคาเตียงเงี้ยวเงี้ยวหมอ
เหี้ยอะไรมึง
เฮ้ยมันบัก
เหี้ยอะไรมึง
บักหมวกมึงเกินไปว่ามันเกินปุยมุย
เหี้ยอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไรหมอครับหมอครับแบ็คลิสครับแบ็คลิสครับ
ดี
หมอครับบักฮานี่มันแจ้งผมตายคาเตียงครับหมอ
เป็นไรเป็นไร
แบ็คลิสครับเปิดกล้องวงจรปิดต้องเกิดทนายสงกรานต์ต้องขึ้นศาลครับหมอ
เฮียใบเบอร์เนี่ยเอาเฮียนี่หน่อยครับ
ครับไปโรงพยาบาลจิตเวชได้ไหมครับเนี่ย
ไปว่าได้ครับมึงจิตเวชเดี๋ยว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 หมอหมอหมอ เอาหมอ
หมอยังไม่แยแสอ่ะเฮียดูดิ
เอาหมอครับหมอ เอาหมอครับกูตายแค่เตียงครับกูไม่ได้นอน
ไปแล้วคุณโทรศัพท์ไปเลยครับคุยไปเลย
กูตาย กูตาย เฮ้ย เป็นยังเว้ย
ไม่ต้องเป็นไรเลย
แล้วเราใส่เกงเดียวกัน3คนนะดูดิว่าหลุด
โอ้ยกางเกงจังสีบ่อยู่เฮียนกูไม่เป็นสิบ
เฮียยุ่งทำเฮียอะไร
ไอ้ทุเรศ
เฮีย
กูบอกกับไรมันบ่ไรเฮ้มันบ่น้อง
ทุเรศเอ้ย
โอ้ยสำคัญตัวได้นี่สำคัญเนี่ยบ่ได้ว่าน้ำสำคัญตัวได้นี่สำคัญตัวได้เนี่ย
อุ้มได้เพื่อนอุ้มหน่อย
เฮ้ย ครับครับพูดคุยกันครับหมอมันแทงผมตายคาเตียงนี่หมอดูดิ
แทงอะไรแทงตายแล้วมึงจะพูดได้ไงถ้าตายอ่ะ
เอ้ยควาย
เฮ้ยแต่เขาตายว่ะ
ตายอะไรครับตายไปพูดได้อยู่เลย
มึงก็
แทงอะไร
มึงก็จูงมือหมอไปแจ้งตำรวจดิสัตว์
เหี้ยมึงก็จะลงบันทึกประจำวันเดี๋ยวเหี้ย ใช่จริงครับหมอ
โง่ชิบหายเลยควาย
จริงครับ
เฮ้ยมึงอะไรแค่เยอะละน้องตัว
เยอะเหี้ยมา
เหี้ยมาหน้าโรงพยาบาลมาไอ้เหี้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับเย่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 ครับเย่เย่